ให้ผูกสัมพันธ์ร่วมรักกันให้นานเธอเอ้ยโอ้ยละนายหน่อยเอ้ยอ้าวทำทะละลันทำทำชาทำทะละลันทำทำอ้าวยินดีที่ แต่เอาอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ ก็เอาวงไหนเปลี่ยนวงไหนหรือวงนอกขยับ
เดี๋ยวนะ ให้ทำท่าได้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะให้เป็นคู่อ้าวนะครับ1 2 3
ยินดีที่รู้จักจ้า
เพื่อนที่รักขอเชิญรวมจิต เรารักกันฉันมีตาสนิทก็เดินพี่น้องกัน ยินดีที่รู้จัก เพื่อนที่รักขอใจมัน
จ้า
ขอให้ผูกสัมพันธ์ร่วมรักกันให้นานเธอเอ้ยเอ้ยโอละนายเอ้ย
ใช่
แทมทะละแทมแทมใช่แทมทะละแทมแทมเอ้า
อ้าว ยินดีที่รู้จัก
เอ้าคนที่รักขอเชิญรวมจิต เรารักกันฉันมีรักสนิทกันพี่น้องกัน ยินดีที่รู้จัก เพื่อนที่รักขอรวมใจมัน
ขอให้ผูกสัมพันธ์ร่วมรักกันให้นานเธอเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ย
เอ้า เอ้าให้ถามชื่อเสียงเรียงนามกันชื่ออะไรมาจากไหนเป็นใคร เป็นใคร พอ สมมติ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง สมมติซ้ายหัน ซ้ายหัน ลุกขึ้นสิครับลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น ฮะ อะไรนะ เขาว่าขอซ้อมได้ไหมคุณพ่อให้โอกาสไหม
ให้โอกาส
อ้าวเข้ามาต่อใครจะอยู่นอกอยู่ในจัดการเอาเอง เอาได้ลุกขึ้นได้โอ้สงสารได้นะกระดูกอย่างเองเอ้าไปครับไป เดี๋ยวนี้ ไป เดี๋ยวนี้ อ้าว ฮะ ทำไมอยู่ไกลกันจังเลย ฮะ ให้ความซื่อสัตย์นะคุณบุญรอดเนาะให้รางวัลให้รางวัลให้รางวัล
ให้ความซื่อสัตย์
วันนี้คู่นี้ไม่ทำโทษดีกว่าให้รางวัลดีกว่าคุณบุญรอดให้รางวัล ยาย ยายแปลว่าข่อยลุกกันยากนั่งกันยากนี่ก็ ให้รางวัล
รางวัลให้มามีความสุข
ครับ วันนี้ยังมีคุณค่าผู้หญิงนั้นเป็นเลี้ยงดาผู้หญิงนั้นเป็นเลี้ยงดาผู้ชายเก่งกาจสุดสตางค์ เงินรวยเงินไม่มี วันนี้ยังมีคุณค่าผู้หญิงนั้นเป็นเลี้ยงดา เลี้ยงดาผู้ชายเก่งกา รวยเงินรวยเงินให้ เงินวันนี้ ผู้หญิงนั้นเป็นเลี้ยงดาผู้หญิงเป็นเลี้ยงดาผู้ชายเก่งกา วันนี้ยังมีคุณค่าผู้หญิงนั้นเป็นเลี้ยงดาผู้หญิงนั้นเป็นเลี้ยงดาผู้ชายเก่งกาเป็นเลี้ยงสินตา เช็คก่อนเช็คก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 บาท 50
ไหนเข้าไป
ไปกันนี่นะครับ10 บาท 50
นับไปแล้ว
4 5 6 7 8 9 10 บาท
กลุ่มนี้เท่าไหร่
50ปรบมือให้กลุ่มนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 50
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บาท 50ปรบมือให้กลุ่มนี้
ครบไหมครบไหม อันนี้ 50 ไหม อันนี้ 50ไหม อันนี้บาท 50พี่อันนี้บาท 50พี่
ถูกแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คุณบุญรอดครับคุณ ขออนุญาต
นี่บาท
เอาได้ใจนะครับลงครับ ทั้งสามท่านลงครับ ครับ อ้าวอีกเหมือนเดิมครับยกมือขึ้นครับ มองดูว่าใครหน้าตา สวย
หล่อด้วย
หล่อ ไอ้บาท50นี่เอาไหม
ถูกสเปค
พอที่จะเป็น เลขาประชาสัมพันธ์ได้ นะครับเขียนหนังสือพออ่านออกเขียนได้นะครับ ไม่ใช่พอแต่ส่งจดหมายหาหนุ่มทีไรต้องพิมพ์คอมพิวเตอร์อ้าวพร้อมชี้ เห็นแล้วลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย ลุกครับลุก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  ลุก ลุก อ้าว ลุกได้ทำได้ลุกได้ทำได้แต่เอาโอ๊ย นั่งลงเปียกความเสียว โอ้ยนั่งลง จะลุกแห้งเลยเขาเสียวเลยอ้าวบาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เอ่ยเมียงูบาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เอ่ยเมียงูลุกได้ทำได้ลุกได้ทำได้แค่เอาไม้แย่รู แย่รูเอาครับ นั่งลงกันนะครับทำความรู้จักกันครับ
ห้องหนึ่ง
อ้าวนะห้องหนึ่งครับเขียนไว้ครับ
ผมจะให้ท่านแต่งเรื่องครับทุกคนมีสิทธิ์แต่งครับโดยให้เขียนคนละประโยคพอ
จ้า นะห้องหนึ่ง
นะครับฟังนะครับ
เขียนต่อคนแรกเขียนต่อ
อย่าเพิ่งเขียนก่อนนะครับเราจะให้คนที่หนึ่งนี่เขียนก่อนณห้องหนึ่งพอเขียนเสร็จปั๊บลุกวิ่งไปต่อท้าย
คนต่อไป
คนต่อไปก็มาแต่งเรื่องต่อเป็นครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะต้องแต่งเรื่องไปเรื่อยๆแต่คนที่สองก็จะหันหลังให้นี่ครับ
หันหลังครับ หันหลังให้ครับ
หันหน้าไปทางนู้นครับ
หันหลังให้
กลับหลังหันครับ
หันหลัง ถ้าผมบอกว่าหมดเวลาถ้าต้องวางปากกาทันทีนะ
ครับผม
หมดเวลาท่านอ่านข้อความเสร็จหมดเวลาวางปากกา
พอว่าหมดเวลาคนสุดท้ายที่บอกหมดเวลาคนนั้นต้องเขียนว่าแล้วเราก็รักกันครับ ขอสัญญาณนกหวีดนะครับพร้อมหรือยัง เดี๋ยว
ใครคนแรกใครคนแรก คนแรกต้องเขียนด้วยคนแรกต้องเขียนด้วยอันนี้สมมติจะไม่ใช่ นี่คือเขียน แต่คนแรกจะไม่ได้
เขาบอกว่าคิดนานระวังเพื่อนจะไม่ได้เขียนนะ ใกล้ยังใกล้ยังใกล้ยัง เอาหมดเวลาครับคนต่อไป เดี๋ยวเราจะให้มาอ่านให้เพื่อนฟังด้วยนะครับทุกคน เอาเปลี่ยนครับ
วางครับวางคุณวิเชียรวางวิเชียรวาง
วางครับ ได้ยังได้ยัง ใกล้เราก็รักกันยัง เราจะรักกันหรือยัง ใกล้รักกันแล้ว
รักแล้ว
ใจทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ